จับใส่ล้างขนอิดอกอ่อนใจ๋ เหน็ดเหนื่อยร่างกายหาเงินก็น้อย ปัญหาสารพันมีเป๋นปันเป๋นร้อย อดเพื่อลูกน้อยเมียเป๋งครอบครัว ภาระหน้าตี้สามีผู้ผัว หน้าตี้ต๋นตั๋วก้อยกึ๊ดก้อยสร้าง พักอิดสักยามลุยต่อก็แล้ว หื้อกำลังใจ๋เจ้านาเจ้าสวน สมเปิงกวนไถนาหว่านกล้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขายเป๋นฝากเจ้าข้า ตั้งต๋าตั้งหน้าว่ายะก๋านทำงาน พืชสวนลำไยตั้งใจ๋ใส่สาร ลำไยหน่วยงามแก่นบ่ใจ๋น้อย อย่าตุ๊กข์โศกเหงาหงอยทำไปปี้น้อง